สวัสดีครับ สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องทุกคน แซ่บอีกแล้วพี่น้อง แซ่บอีกแล้วมื้อนี้พี่น้อง โอ้ย กรรไกรพี่น้องมา ตอนนี้ก็ โอ้ย แก้ก่อนพี่น้อง แก้คาวเล็กน้อย ลองคอ เป๊กหนึ่งพี่น้อง เดี๋ยว อีสานเขียวพี่น้อง มา แซ่บพี่น้อง มาคำแรกใส่ไข่เลยพี่น้อง ไข่ใต้น้ำตัวนี้ ใส่ไข่แดงพี่น้อง ครับ ไปใช้คลิปด้วยพี่น้อง ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เบิ้มกินแซ่บด้วยพี่น้องครับ นี่ไก่ใต้น้ำพี่น้อง แนวแซ่บอีกหนึ่งพี่น้อง ก้นเพิ่นนะครับ กำลังเลือกครับ ตอนนี้ของพี่น้อง มา เบิ่งคำเนาะ ครับ เพื่อพี่น้องครับ คำนี้ครับ เอาพี่น้อง สองหน่วยเลย ไข่พี่น้อง ไข่มัน มันพี่น้อง งามนะ เพื่อพี่น้องครับ จบแล้วครับ โอ้ย เอาครับ สาหร่ายปั่นผมเอิ้นพี่น้อง มีตัวเป็นกระดูกแล้วพี่น้อง ซื้อบ่มาเลยมื้อนี้ ซื้อมาพี่น้องมื้อนี้ ใส่ก้นมือเลยพี่น้อง อ๋อ นี่ครับ ครับนี่เพื่อนพี่น้องครับ แซ่บครับน้อง ผู้ใดผ่านมาเห็นคลิปนะครับ ฝากพี่น้องกดคอมเมนต์นะพี่น้อง ว่าอยู่ในประเทศนอกประเทศ เหนือใต้ออกตกอีสานบ้านเฮาพี่น้อง สวนผู้กินครับ อยู่มุกดาหารคือเก่าพี่น้อง เอามานอนพี่น้อง เลือกเองนะพี่น้อง ส่วนปีก โอ้ เอาส่ำอิ่มเนาะครับพี่น้อง บ่เบิดบ่วางเนาะพี่น้อง กินไปแล้วบ่เป็นตาเบิดพี่น้อง ก็บ่หลายหรอกครับ แต่ว่า เป็นมันสด โอ้โห เนื้อมันพี่น้อง โอ้ ถ่ายเลยพี่น้อง หน่อยข้างพี่น้อง ลงมายังวะ เอาซ้ำกินได้แล้วพี่น้อง พอส่ำนี้พี่น้อง ตอนนั้นมันแบบกินแซ่บนะครับพี่น้อง ก็ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆ สำหรับกิริยาท่าทางในการกินครับ ถ้าบ่สุภาพประการใดครับ มื้อนี้ฝากพี่น้องไว้เท่านี้ครับ มื้อหน้าสิหาแนวแซ่บๆ มาสู่พี่น้องกินใหม่ครับ มื้อนี้ สวัสดีครับ